ชั่วโมงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์กรุงสุโขทัยรุ่งอรุณที่รุ่งอรุณพอจะได้ความรู้มีเรื่องอะไรบ้างหนึ่งเรื่อง ที่รุ่งอรุณรู้จากการเรียน
ความเป็นเอกลักษณ์ของการแต่งกายครับ
แบบ
ไทย
ใครคะ
ๆเอ้ย
เราเรียนอะไรคะ เอาสุโขทัยเอกลักษณ์แต่งกายแบบสุโขทัยแต่งแบบไหน
สุโขทัย อืม
ถ้าตอบไม่ได้บรรยายไม่ได้แสดงว่าไม่ทราบเอาเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ทราบเรื่องอะไรอะไรที่เป็นเรื่องของสุโขทัย
โขน
โขน เราพูดถึงโขนไหม ไม่ รู้จักสุโขทัยไหม
จักครับ
อ้าวรู้จักรู้จักอะไรบ้างในสุโขทัยเอาเร็ว อะไรคะ เอาใหม่คนข้างหน้าติดไว้ติดไว้รุ่งอรุณติดไว้ คนข้างหน้ายืนค่ะยืนแล้วตอบ
เครื่องถ้วยชามสังคโลก
เครื่องถ้วยชามสังคโลก เก่งมากเอาคนข้างหน้า
ประเพณีค่ะ
ประเพณี
ประเพณีศาสนาวัฒนธรรม
ประเพณีอะไรล่ะ
ประเพณีบุญบั้งไฟค่ะ
บุญบั้งไฟสมัยนั้นมีหรือยัง
ลอยกระทงค่ะ
ลอยกระทงอ่ะคนต่อไป
การรักษาสุขภาพค่ะ
อะไรนะ
การรักษาสุขภาพ
ทำโดยวิธีไหน
อบสมุนไพรค่ะ
อบสมุนไพร ในนั้นมีบอกไหม มีไหม คือในเรื่องของการรักษาเนี่ยต้องใช้สมุนไพรอยู่แล้วแหละนี่ถึงขั้นอบสมุนไพรเลยรู้ลึกขนาดนั้นเลยเหรอคะ อันนั้นเป็นหัวข้อของอะไรภูมิปัญญาไทยอ๋อคุณนึกออกแล้วภูมิปัญญาไทยแต่เรากำลังพูดถึงเกี่ยวกับกรุงสุโขทัยครูถามว่าเด็กๆทราบอะไรบ้างไหมเกี่ยวกับสุโขทัยเอาใหม่เอาใหม่ครั้งหนึ่งอะไร ในสมัยสุโขทัยเอาผ่านมาคนข้างหน้าก่อนคนข้างหน้าตอบ อะไรคะ
อนุสาวรีย์ของพ่อขุนรามคำแหง
อนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหง
หลักศิลาจารึกค่ะ
หลักศิลาจารึก
หนังสือไตรภูมิพระร่วงครับ
หนังสือไตรภูมิพระร่วงอ้าวคนเสื้อสีชมพูหันหน้ามา หันหน้ามาลูก
ศิลปะที่งดงามค่ะ
อะไรแล้วงดงาม อะไรงดงาม ศิลปะงดงาม ผ่านมาผ่านมาเดี๋ยวตอบใหม่เดี๋ยวตอบใหม่ พระพุทธรูปปางลีลา
ศาสนาครับ
ศาสนา ศาสนาอะไรคะ
ศาสนา พุทธครับ
พุทธ นิกาย เอาลัทธิอะไร อะไรนะลังอะไรนะ ลังกาวงลังกาวงคนข้างหลัง หันหน้ามา
ศิลปะสุโขทัย
คะ
ศิลปะสุโขทัย
รู้แล้วว่าศิลปะสุโขทัยอะไรเล่า อันนั้นมันเป็นหัวข้อที่เราโจทย์ความรู้ที่ได้คืออะไร เอาคนข้างหลัง ต้องตอบนะต้องตอบ
ศิลปะค่ะ
รู้แล้วศิลปะอะไรล่ะ ศิลปะสุโขทัยอะแบบไหน อะไรบ้าง มีอะไร
ลิเก
คะ
ลิเก
ไม่มีลิเก ไม่ใช่ศิลปะสุโขทัยที่โดดเด่นมีอะไรที่ดูไปเมื่อกี้นี้เยอะแยะเลยมีอะไรคะ มีพระพุทธรูปมีเจดีย์มี เอาคนข้างหลังเอาใหม่เอาใหม่เด็กๆต้องเข้าใจให้มากกว่านี้ไปอ่านเพิ่มนะคะเชิญค่ะ
ป้ายมรดกโลกสุโขทัยค่ะ
สุโขทัยไม่ต้องป้ายไม่ต้องป้ายเป็นมรดกโลก ถูกไหมคะต้องตอบว่าเป็นมรดกโลกอ้าว
ค่ะ
พระพุทธชิน พระพุทธชิน พระพุทธชิน
พระพุทธชินราชเหรอ ตอบว่าอะไรคะ
พระพุทธชินราช
อ๋อชินราช คนข้างหลัง
พระพุทธรูปปาลีลา
พระพุทธรูปปางลีลา รุ่งอรุณ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รุ่งอรุณตอบว่า
พระปฐมเอ้ยเจดีย์ดอกบัวตูม
เจดีย์ทรง
ดอกบัวตูม
ดอกบัวตูมหรือทรง
พุ่มข้าวพุ่มเอ้ยข้าวบิน
ข้าวบินไม่ใช่ข้าวติดปีกบินนะข้าวบินแบบบินบิณฑบาตนะอ้าวเอาปรบมือให้เพื่อนฝั่งนู้น เอาละค่ะ นักเรียนต้องพยายามทำความเข้าใจแล้วก็พยายามตอบนะคะพยายามตอบพยายามคิดด้วยว่าคุณครูถามอะไรแล้วตอบให้ตรงกับคำถามเอาลองทดลองดู10ข้อ ทบทวนความรู้10ข้อ10ข้อนะ พร้อม ใช้สมาธิ บวกกับสติปัญญา ที่มีอยู่10 ข้อเอาเริ่ม ไม่ส่งเสียงดังไม่ส่งเสียงดังนะ ข้อ 1ข้อใดเป็นภูมิปัญญาไทยข้อใดเป็นภูมิปัญญาในการดำรงชีวิต สมัยสุโขทัย ข้อใดเป็นภูมิปัญญาในการดำรงชีวิตในสมัยสุโขทัยกตระพังขอลายสือไทยคอพระพุทธชินราชงอเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบิน ตอบแล้วต้องเงียบเสียงนะคะไม่ได้ปรึกษา ต่อไป ถ้าเด็กๆเสียงดังครูจะไวขึ้น ข้อ 2สรีดพงศ์มีลักษณะคล้ายกับสิ่งใด สรีดพงศ์มีลักษณะคล้ายกับสิ่งใดกอทุ่งนาขอเขื่อนคอสระน้ำงอถนน ต่อไป ข้อ 3 เพราะเหตุใด สมัยสุโขทัยจึงแก้ปัญหาเรื่องน้ำด้วยการสร้างทำนบกั้นน้ำและขุดสระน้ำไว้เป็นจำนวนมาก กอยู่ในพื้นที่ราบขอมีพื้นดินอุดมสมบูรณ์คออยู่ในบริเวณที่เป็นที่ราบเชิงเขาซึ่งเป็นลาดที่ลาด นะงอต้องการให้คนรุ่นหลังยกย่อง เหตุผลที่มีสรีดพงมีตระพังไว้เป็นจำนวนมากเนี่ยเพราะอะไร ต่อไป ข้อที่ 4 พ่อขุนรามคำแหงมหาราช คิดประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเมื่อใด ถามความจำแล้วนะ เลือกอ่านเลือก ต่อไป ข้อที่ 5เรารู้เรื่องในสมัยสุโขทัย ได้เป็นอย่างดีด้วยสิ่งใด ก็ รู้เรื่องสมัยสุโขทัยเป็นอย่างดีด้วยอะไรนะคะก็หลักศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงขอภาพถ่ายโบราณ คอ ลายเขียน สีตามถ้ำ นะคะตกหมอม้าไปตัวหนึ่งสีตามถ้ำแล้วก็งอคำบอกเล่าจากคนแก่ ผู้สูงอายุคนแก่ ข้อนี้น่าจะตอบได้ ต่อไป ข้อที่6ดูให้ดีก่อนนะคะ ข้อ6ข้อใดไม่ใช่งานศิลปะ ของสุโขทัย ข้อใดไม่ใช่งานศิลปะสุโขทัยก พระพุทธชินราชขอเจดีวัดเจดีเจ็ดแถวคอเจดีทรงพุ่มข้าวบินงอวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ต่อไปข้อที่7หลักฐานใด ที่สามารถยืนยันได้ว่าสุโขทัยมีการทำเครื่องสังคโลก ครูได้ฟังเสียงแล้วชื่นใจมากเลยอ๋อคะแนน3 4 จาก 10อ๋อไม่รู้ ชัดเจนมากเลย ต่อไปข้อที่8นักเรียนไม่ควรปฏิบัติอย่างไรในขณะไปเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย นักเรียนไม่ควรปฏิบัติอย่างไรในขณะไปเยี่ยมชมอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยก็ เก็บแผ่นศิลาไว้เป็นที่ระลึก ขอถ่ายภาพโบราณสถานที่สำคัญ คอเตือนเพื่อนเมื่อเห็นเพื่อนทิ้งขยะลงพื้นงอ คำบอกเล่าจากคนแก่ อ๋อไม่รู้ ไม่รู้เลย ต่อไปไตรภูมิพระร่วงเป็นพระราชนิพนธ์ของพระมหากษัตริย์พระองค์ใด ตอบ ได้ยังคะ ต่อไปข้อที่10การอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยเป็นหน้าที่ของใคร การอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย รวมไปถึงภูมิปัญญาสมัยสุโขทัยนั่นแหละ เป็นหน้าที่ของใคร อ้าวต่อไป ตรวจเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนกันตรวจ อ้าวเรียบร้อยหรือยัง พีรพงศ์ เปลี่ยนยังคะ พร้อมไหมคะพร้อมไหม ดูในภาพแล้วไม่พร้อมเลย พร้อมนะพร้อม ข้อหนึ่งภูมิปัญญาที่เกี่ยวกับการดำรงชีวิตสมัยสุโขทัยก็คือ ตระพัง ตระพังคือสระน้ำ สระน้ำ ฮะ เขาคือสระน้ำ ครูกำลังเฉลยข้อหนึ่งอยู่ สระน้ำเขาเรียกตระพังตระพังเงินตระพังทอง มีหลายแห่งมากเพราะว่าสุโขทัยมันเป็นที่ลาดนะไม่มีน้ำ ต่อไป สรีดพงคล้ายกับสิ่งใด สรีดพงก็จะเป็นเขื่อน กักเก็บน้ำแล้วก็ให้น้ำมันไหลลงมาเข้าสู่ตระพัง นะคะ อันนี้หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทำนบพระร่วง นะคะเรียกว่าทำนบพระร่วง ต่อไปข้อที่ 3เหตุที่ต้องทำนบกั้นน้ำสลิดพงแล้วก็ขุดสระน้ำหรือตระพังไว้เป็นจำนวนมากเพราะข้อคอควาย สุโขทัยอยู่ในบริเวณที่ราบเชิงเขา ซึ่งเป็นที่ลาด นะ ต่อไปข้อที่ 4เวลาคุณครูเฉลยเนี่ยเด็กๆต้องฟัง เพราะครูทราบว่าเราเนี่ยทำผิด เราจะได้รู้ว่าทำไมเราถึงผิด ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อที่ 4ข้อนี้ตอบข้อ งองูเก่งมากใครตอบได้เก่งมากแสดงว่าจำได้ อันนี้การประดิษฐ์อักษรไทยพ่อขุนรามคำแหงได้นำมาจาก เท้าอักษรของอินเดียใต้แล้วก็มอญแล้วก็เขมรเอามาปรับเอามารวมกัน นะคะซึ่งพยัญชนะสระอะไรเนี่ยจะอยู่ด้วยกันหมด นะเป็นแถวแถวเรียงกัน ตรงนี้เป็นสมัยของพ่อขุนรามคำแหง เรารู้เรื่องสมัยสุโขทัยได้ด้วย กอไก่ หลักศิลาจารึก นะคะ ต่อไป ข้อที่ 6ข้อใดไม่ใช่งานศิลปะของสุโขทัย ข้อนี้ตอบข้ออะไรคะ พระพุทธชินราชใช่ไหม ใช่ เจดีย์วัดเจดีย์เจ็ดแถวใช่ไหม ใช่ทรงพุ่มข้าวบิน เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิณฑ์ใช่ไหม ใช่สิ่งที่ไม่ใช่คือวัด พระแก้ววัดพระศรีรัตนศาสดารามอันนี้คนละยุคเลยอันนี้ยุคไหนคะ กรุงรัตนโกสินทร์ อยู่กรุงเทพนี่แล้วไม่ใช่แล้วต่อไปข้อที่7หลักฐานที่บอกว่าเราทำเครื่องถ้วยชามสังคโลก ก็คือ เตาทุเรียง อันนี้เป็นหลักฐานชั้นหนึ่งเลยหลักฐานชั้นต้นส่วนในหลักศิลาจารึกมีเขียนแต่เป็นหลักฐานชั้นรอง นะคะ เตาทุเรียงเป็นตัวเตาเนี่ยเป็นหลักฐานชั้นต้นที่มีหลักฐานแน่นหนามากกว่า ข้อใดที่นักเรียนไม่ควรปฏิบัติเวลาไปชมอุทยาน ไม่ต้องไปเก็บเบี้ยเก็บหอยเก็บเศษดินเศษทรายมากระเบื้องหนึ่งแผ่น นะหรือเศษกระเบื้องอะไรอย่างนี้ไม่ต้อง เก็บมาเอาไว้อยู่ที่เดิมนะคะ โบราณสถานก็จะได้สมบูรณ์แบบเหมือนเดิมต่อไปข้อที่8 9 9ไตรภูมิพระร่วง เป็นพระราชนิพนธ์ของ ใครคะ ฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้นตอบอะไร ตอบอะไรคะข้อ แสดงว่าไม่ได้ฟัง ตอบข้อคอควาย ครูเพิ่งบอกไปเมื่อกี้นี่เองแล้วข้อ10พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพระมหาธรรมราชาลิไทย นะคะต่อไป10การอนุรักษ์ภูมิปัญญาเป็นหน้าที่ของ คนไทยทุกคน อ้าวคืนเพื่อนเขียนชื่อคืนเพื่อน อ้าวตอนนี้ให้ยกมือนะ1ใครได้1คะแนน2 3 4คนไม่ฟังย่อมได้4 5 6ตรงนี้ไม่ผ่าน ไม่ผ่านนะ6คะแนนเนี่ย ต่อไปคนที่จะผ่าน7 3 8มี5คน9มี3คน10มีใคร มี1คนมี1คนคือใครนะ อ้าวลักษิตานะแว่นน้อยๆนั่นแหละลักษิตา เอาละ คนไหนที่ยังไม่ผ่านเกณฑ์ก็พยายามอีกนิดหนึ่งนักเรียนต้องมีสติหรือใช้สมาธิในการเรียนให้มากกว่านี้นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะคุณครู